ตำนานวันสงกรานต์ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับสงกรานต์มาตั้งแต่สมัยโบราณว่า ก่อนพุทธกาลมีเศรษฐีครอบครัวหนึ่ง อายุเลยวัยกลางคน ก็ยังไร้ทายาทสืบสกุล ทำให้เศรษฐีทุกข์ใจเป็นอันมาก อีกทั้งเมื่อมีข้างบ้าน เกิดเมาสุราขึ้นมา ก็พูดดังแสดงวาจาเยาะเย้ยเศรษฐี สบประมาทในความมีทรัพย์มาก แต่ไร้ทายาทสืบสมบัติ เศรษฐีจึงถามว่า มีความขุ่นเคืองอะไร จึงแสดงอาการเยาะเย้ยและสบประมาทฉัน เฒ่านักดื่มจึงตอบ ถึงท่านมั่งมีสมบัติมาก ก็จริง แต่เป็นคนมีบาปกรรม ท่านจึงไม่มีบุตร ตายไปแล้วสมบัติก็ตกเป็นของผู้อื่นหมด สู้เราไม่ได้ ถึงแม้จะยากจน แต่ก็มีบุตรคอยดูแลรักษายามเจ็บไข้ และรักษาทรัพย์สมบัติเมื่อเราสิ้นใจ นับแต่นั้นมา เศรษฐียิ่งมีความเสียใจ จึงพยายามไปบวงสรวงพระอาทิตย์และพระจันทร์ เพียรพยายามตั้งจิตอธิษฐานขอบุตร ทำเช่นนี้เป็นเวลาติดต่อกันถึง3 ปี ก็ไม่ได้บุตรดังที่ตนปรารถนา จนวันหนึ่งเป็นวันสงกรานต์ เศรษฐีก็พาบริวารของตนมาที่ต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่ง ที่อยู่บนฝั่งแม่น้ำ เป็นที่อาศัยของนกทั้งหลาย เศรษฐีให้บริวารล้างข้าวสารด้วยน้ำสะอาดถึง7 ครั้ง แล้วจึงหุงข้าวสารนั้น เมื่อสุกแล้วยกขึ้นบูชาพระไทร เทพเหล่านั้นเกิดความสงสาร จึงขึ้นไปเฝ้าพระอินทร์ ทูลขอบุตรแก่เศรษฐี พระอินทร์จึงบัญชาให้เทพบุตรองค์หนึ่งชื่อธรรมบาล ลงมาเกิดในครรภ์ของภรรยาเศรษฐี ภรรยาของเศรษฐีคลอดบุตรเป็นชาย เศรษฐีจึงตั้งชื่อว่าธรรมบาลกุมาร เพื่อตอบสนองพระคุณเทพเทวา และจึงสร้างปราสาท7 ชั้นถวายเทพต้นไทร เมื่อธรรมบาลกุมารเจริญวัยขึ้น เป็นเด็กที่มีปัญญาเฉียบแหลม รอบรู้ และวัยเพียง7 ขวบก็เรียนจบไตรเพท ยังมีเทพองค์หนึ่งชื่อท้าวกบิลพรหม ได้ยินกิตติศัพท์ทางสติปัญญาอันยอดเยี่ยมของเด็กน้อย จึงคิดทดลองภูมิปัญญา โดยการเอาชีวิตเป็นเดิมพัน จึงถามปัญหา3 ข้อ ถ้ากุมารน้อยแก้ปัญหาทั้ง3 ข้อได้ กบิลพรหมจะตัดศีรษะของตนบูชา ถ้าธรรมบาลแก้ไม่ได้ ก็จะต้องเสียหัวเพื่อยอมรับความพ่ายแพ้ ปัญหานั้นมีว่า ตอนเช้าราศีคนอยู่แห่งใด ตอนเที่ยงราศีของคนอยู่แห่งใด ตอนค่ำราศีของคนอยู่แห่งใด เมื่อได้ฟังปัญหาแล้ว ธรรมบาลไม่อาจทราบคำตอบได้ในทันที จึงผัดวันตอบปัญหาไปอีก7 วัน ครั้นเวลาล่วงไป6 วัน ธรรมบาลกุมารก็ยังคิดหาคำตอบปัญหานั้นไม่ได้ จึงหลบออกมาจากปราสาทหนีเข้าป่า และไปนอนพักเอาแรงใต้ต้นตาล ขณะนั้นบนต้นตาลมีนกอินทรีคู่ใหญ่ อาศัยอยู่ นางนกถามสามีว่า พรุ่งนี้เราจะไปหาอาหารที่ไหน นกสามีก็ตอบว่า พรุ่งนี้เราไม่ต้องบินไปไกล เพราะจะได้กินเนื้อธรรมบาลกุมาร ซึ่งจะถูกท้าวกบิลพรหมตัดหัว เนื่องจากแก้ปัญหาไม่ได้ นางนกถามว่า ปัญหานั้นมีว่าอย่างไร นกสามีตอบว่า ปัญหามีอยู่3 ข้อ และหมายถึง ข้อ 1 ตอนเช้าราศีของมนุษย์อยู่ที่หน้า คนจึงต้องล้างหน้าทุกๆเช้า ข้อ 2 ตอนเที่ยงราศีคนอยู่ที่อก มนุษย์จึงต้องเอาเครื่องหอมมาประพรมที่อก ข้อ 3 ตอนค่ำราศีคนอยู่ที่เท้า มนุษย์จึงต้องล้างเท้าก่อนเข้านอน ธรรมบาลกุมารได้ยินการไขปัญหาของนกอินทรีและจำจดขึ้นใจ ทั้งนี้เพราะธรรมบาลรู้ภาษานก จึงกลับสู่ปราสาทอันเป็นที่อยู่แห่งตน รุ่งขึ้นเป็นวันครบกำหนดแก้ปัญหา ท้าวกบิลพรหมมาฟังคำตอบ ธรรมบาลกุมารกล่าวแก้ปัญหาตามที่นกอินทรีคุยกันทุกประการ ท้าวกบิลพรหมจึงเรียกธิดาทั้ง7ของตน อันเป็นบริจาริกาคือหญิงรับใช้ของพระอินทร์มาพร้อมกัน แล้วบอกว่าตนจะตัดเศียรบูชาธรรมบาลกุมาร แต่ถ้าเอาศีรษะพ่อวางไว้บนแผ่นดิน ก็จะลุกไหม้ไปทั้งโลก ถ้าจะโยนขึ้นไปบนอากาศ อากาศจะแห้งแล้งฟ้าฝนจะหายไปสิ้น ถ้าทิ้งลงไปในมหาสมุทร น้ำในมหาสมุทรจะแห้งแล้งไปเช่นกัน จึงสั่งให้นางทั้ง7 คน เอาพานมารองรับศีรษะ แล้วจึงตัดศีรษะส่งให้นางทุงสะธิดาคนโต นางทุงสะจึงเอาพานรับเศียรบิดา แล้วแห่ประทักษิณรอบเขาพระสุเมรุ60 นาที แล้วอัญเชิญไปไว้ในมณฑปถ้ำคันธุรรีเขาไกรลาศ บูชาด้วยเครื่องทิพย์ พระเวสสุกรรมก็เกิดนิมิต โรงประดับด้วยแก้ว7 ประการ ชื่อภควตี ให้เป็นที่ประชุมเทวดา เทวดาทั้งปวงก็เอาเถาชมู นวดลงมาล้างในสระอโนดาต7 ครั้ง แล้วก็แจกกันเสวยทุกๆองค์ ครั้นครบ365 วัน โลกสมมุติว่าเป็น1 ปี เป็นสงกรานต์ ธิดาของ ท้าวกบิลพรหมทั้ง7 องค์ ก็ผลัดเวรกันมาเชิญพระเศียรของพระบิดา ออกแห่ประทักษิณรอบเขาพระสุเมรุทุกปี โดยมีเกณฑ์กำหนดว่า วันสงกรานต์คือวันที่ 13 เมษายน ตรงกับวันใดก็ให้นางสงกรานต์ประจำวันนั้นเป็นผู้แห่ นางสงกรานต์ประจำวันอาทิตย์ คือนางทุงสะเทวี ทัดดอกทับทิม มีปัทมราช แก้วทับทิมเป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคืออุทุมพร มะเดื่อ อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือจักร พระหัตถ์ซ้ายถือสัง เสด็จไสยาสน์เหนือปริทดางครุฑ นางสงกรานต์ประจำวันจันทร์ คือนางโคราชเทวี ทัดดอกปีบ มีมุกดาหารไข่มุกเป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคือเตละน้ำมัน อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือพระขรรค์ พระหัตถ์ซ้ายถือไม้เท้า เสด็จประทับเหนือพระยักษ์คือเสือ นางสงกรานต์ประจำวันอังคาร คือนางสงกรานต์รากสดเทวี ทัดดอกบัวหลวง มีโมราหินเป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคือโลหิต คือเลือด อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือตรีศูล พระหัตถ์ซ้ายถือธนู เสด็จประทับเหนือวราหะคือหมู นางสงกรานต์ประจำวันพุธ คือนางมันทาเทวี ทัดดอกจำปา มีไพฑูรย์คือพลอยสีเหลืองแกมเขียว เป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคือนมและเนย อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือเหล็กแหลม พระหัตถ์ซ้ายถือไม้เท้า เสด็จไสยาสน์เหนือปฤษฎางค์คัดพระคือลา นางสงกรานต์ประจำวันพฤหัสบดี คือนางกิริณีเทวี ทัดดอกมณฑาหรือยี่หุบ มีมรกตเป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคือถั่วและงา อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือพระขรรค์ พระหัตถ์ซ้ายถือปืน เสด็จไสยาสน์เหนือปฤษฎางค์ คชสารหรือช้าง นางสงกรานต์ประจำวันศุกร์ คือนางกิมิทาเทวี ทัดดอกจงกลนี มีบุษราคัมเป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคือกล้วยและน้ำ อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือพระขรรค์ พระหัตถ์ซ้ายถือพิณ เสด็จนั่งมาเหนือหลังมหิงสาหรือควาย นางสงกรานต์ประจำวันเสาร์ คือนางมโหธรเทวี ทัดดอกสามหาว หรือผักตบชวา มีนิลรัตน์เป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคือเนื้อทราย อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือจักร พระหัตถ์ซ้ายถือตรีศูล เสด็จประทับเหนือมยุราปักษาคือนกยูง